สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนาะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ของแบรนด์มาดามดานะจ๊ะชื่อว่าดาคอลลาซีตัวนี้เป็นคอลลาเจนผลิตจากเนื้อปลา เนื้อปลาน้ำจืดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนแพ้อาหารทะเลสามารถที่จะทานคอลลาเจนตัวนี้ได้เลยเนาะคอลลาเจนตัวนี้ได้ยินไหมทุกคนอยู่ในรูปแบบของแคปซูลเม็ดแคปซูลนะจ๊ะ ในหนึ่งแคปซูลประกอบไปด้วยน้ำแร่ทุกคนรู้ดีว่าน้ำแร่เห็นไหมคนดังหรือคนรวยเขาจะทานน้ำแร่กันเป็นประจำเลยเพราะอะไรน้ำแร่เป็นน้ำที่สะอาดน้ำแร่เวลาที่กินเข้าสู่ร่างกายมันจะช่วยชำระล้างสารพิษ น้ำแร่พอชำระล้างสารพิษผิวของเราหรือร่างกายของเราสะอาด ตัวคอลลาเจนก็จะซึมซาบหรือซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเราและมันทำให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างดีเยี่ยมเนาะคนที่ทานน้ำแร่อยู่บ่อยๆเขาจะมีผิวที่ดีเนาะเขาจะมีผิวพรรณที่ดีและอีกอย่างในนี้ก็คือมีวิตามินซีสูงจากผลไม้ ที่ไม่ใช่ปลูกอยู่ในทวีปเราเนาะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงซึ่ง สกัดมาจากต่างประเทศนั่นเองเนาะเนื้อปลาก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากมีหรือใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระ สิวฝ้ากระนะจ๊ะเน้นสิวฝ้ากระหรืออยากมีผิวพรรณที่ขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นเฮ้ย เกิดมาดำตลอดเลยทาโลชั่นทาอะไรก็ไม่ขาวสักทีเนาะหนุ่ย ให้แนะนำนะหนุ่ยจะแนะนำตัวนี้เลยถ้าถามหนุ่ยว่าพี่ถ้าหนุ่ยดำอ่ะหนูอ่ะให้พี่แนะนำหน่อยหนูจะทานอะไรดีหนุ่ยแนะนำให้ลองทานตัวนี้นะจ๊ะเนาะสิวฝ้ากระมันจะค่อยๆจางหายลงหายไปคือมันขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลอะทุกคนหนุ่ยไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะหายภาย1 2 3กระปุกเนาะขออย่างเดียวคุณทานอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะคนที่มีสิวให้ทานกับน้ำเปล่าเนาะส่วนคนที่มีไม่มีสิวมีฝ้ามีกระหนุ่ยแนะนำให้ทานคู่กับนมจืดนะจ๊ะคู่กับนมจืดมันจะได้เร่งผิวขาวด้วยเนาะส่วนใครที่มีสิวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะก็ลองซื้อไปหาซื้อหาไปรับประทานดูเนาะซื้อหาไปกินไปใช้ดูเนาะบางคนก็กินเช้า2เย็น2ตัวหนุ่ยเองหนุ่ยกินเฉพาะตอนเช้าท้องว่างๆจริงๆนะทุกคนต้องท้องว่างจริงๆแล้วค่อยจัดคอลลาเจนค่อยจัดดาคอลลาซี2แคปซูลเนาะ นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ทุกคนสามารถกินได้เลยไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องผิวช่วยเรื่องผมให้ผมของเราเขาเรียกว่าลูกผมต่างๆหรือโคนผมแข็งแรงและมีผมที่แบบเกิดใหม่ขึ้นมาตลอดเวลาตรงไหนที่มีขนมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเกิดเร็วเกิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวคอลลาเจนมันไปเสริมสร้างเซลล์ต่างๆนะจ๊ะเนาะช่วยในเรื่องการปวดตามข้อต่อต่างๆ หัวไหล่ เข่าต่างๆด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะจ๊ะใครที่ปวดหลังปวดเอวแนะนำให้ทานคอลลาเจนคอลลาเจนกินได้ตั้งแต่อายุ16ปีขึ้นไปเนาะคอลลาเจนคืออาหารเสริมทุกคนไม่ใช่ยานะจ๊ะไม่ใช่ยาเนาะต้องย้ำว่าไม่ใช่ยาคืออาหารเสริมที่เราควรหามาเสริมใส่ในร่างกายเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะจ๊ะอายุ 15-16 ปีขึ้นไปทานได้เลยวันละ1เม็ดก็ยังดีเนาะยิ่งอายุเยอะขึ้นคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะจ๊ะกับคอลลาเจนตัวนี้เนาะภูมิใจเสนอจ้ะเนาะผิวจะได้ กระจ่างใสไง บ๊ายบาย